อยู่ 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 เกี่ยวต้นบัวนะ อู้เกี่ยวต้นบัวนะครับ อู้ เกี่ยวต้นบัว เดี๋ยวดูผลงานใกล้ๆกันนะนี่นะครับกัดหนอนยางสไปซ์นะครับติดต้นบัวเมื่อกี้แล้วก็เลยไปแก้ออกนะครับเกือบว่าขึ้นไม่ได้นะแต่ว่ามันตรงเบ็ดนะมันติดดงเบ็ดนะครับดงเบ็ดดีนะแล้วก็เหยื่อนะครับตีไปหมายลูกนะครับไซส์นี้ครับ 6.5 7.5 เซนนะหนอนยางสไปซ์ตีผิวน้ำนะครับ ปลากัดเลยนะตีหมายลูกๆนะครับ นี่ยอดมากหนอนยางสไปซ์นะครับตัวนี้ไปลุ้นกันต่อครับ